รวมรถมือสอง jk สวัสดีค่ะ รับลงโฆษณาด้วยนะคะ สนใจทักมาได้เลยนะคะ มีลิงก์ไลน์สำหรับส่งข้อมูลค่ะ อยู่ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนะคะ ในวันนี้นะคะ jk ขอแนะนำให้ท่านได้รับชมกับรถบ้านเจ้าของขายเองค่ะ เป็นรถ ฟอร์ด ฟีเอสต้า นะคะ ฟอร์ด ฟีเอสต้า ปี สิบเอ็ด รถบ้านมือเดียวป้ายแดงค่ะ สภาพสวย สภาพยังใหม่ยังดีอยู่นะคะ เพราะว่าเจ้าของเดิมค่ะได้ดูแลรักษาเป็นอย่างดีเลยค่ะ มีกุญแจรีโมทนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังค่ะ เพลงดัง ฟังเพราะลำโพงรอบทิศทางเสียงดังดีนะคะ แอร์เย็นค่ะ ภายนอกภายในสวยทั้งคันค่ะทุกท่าน กระจกปรับและพับไฟฟ้าได้นะคะ ล้อแม็กทั้งสี่ล้อ รถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะคะ น้ำไม่ท่วมค่ะ เครื่องยนต์ก็เดินนิ่งเดินเรียบดีค่ะ ช่วงล่างแน่นๆ วิ่งทางไกลได้ ราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รถอยู่ที่แม่จันจังหวัดเชียงรายนะคะ ฟอร์ด ฟีเอสต้า นะคะ สี่ ประตูค่ะ สนใจทักคุยและนัดดูรถนะคะ ติดต่อผู้ขายได้เลย มีเบอร์โทรใส่ไว้ให้ใต้คลิปเช่นเคย แอดเพียงแนะนำให้ชมไม่ใช่ผู้ขายนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ